สวัสดีพี่น้องครับยินดีต้อนรับสู่รายการนะครับ Bible Today นะครับวันนี้ผมขึ้นนะครับโทรศัพท์มือถือสังเกตไหมฮะก็จะมีคำว่า YouVersion คือเป็นแอปนะครับที่พี่น้องสามารถดาวน์โหลดนะครับติดตั้งนะครับในมือถือในแท็บเล็ตนะครับก็ได้พี่น้องครับเพราะว่าเป็นเรื่องความสะดวกนะครับเพราะเราต้องใช้นะมือถือในการที่จะสื่อกับพี่น้องนะหลายคนที่เล่น Facebook เล่น LINE นะก๊อปจากแอปไปแปะนะไปเพจไว้ในFacebook ใน LINE ก็จะเร็วขึ้นนะครับวันนี้เช่นเดียวกันพี่น้องครับก็อยากหนุนใจพี่น้องนะครับว่าถ้อยคำพระเจ้าอย่างที่บอกไว้พี่น้องครับเราอ่านนะพระคัมภีร์เป็นเล่ม เราใช้นะครับมือถือในการฟังเสียง MP3 ก็ได้นะฮะหรือใช้มือถือนะครับในการเปิดแอปในการเสิร์ชหาข้อคัมภีร์นะอย่างไรก็ตามพี่น้องครับเรามีตัวช่วยค่อนข้างเยอะมากทุกวันนี้ก็อยากหนุนใจพี่น้องนะครับที่จะเขาเรียกว่ากระตือรือร้นมากขึ้น active มากขึ้นในการอ่านในการใช้เวลาอยู่กับพระคำพระเจ้าในแต่ละวันนะครับวันนี้เช่นเดียวกันพี่น้องครับถ้าพี่น้องสังเกตนะใน Facebook นะครับแม้แต่ใน LINE บางกลุ่มนะครับที่ผมได้โพสต์นะเป็นรูปนี้นะครับ นะแล้วก็ใช้ข้อคัมภีร์นะครับพิมพ์เข้าไปแต่ไม่ได้บอกว่าข้อไหนเล่มไหนนะเป้าหมายคืออยากพี่น้องมีโอกาสได้ search ดูนะทั้งในส่วนของคอมพิวเตอร์ในส่วนของนะครับมือถือว่าพระคัมภีร์ที่ผมโพสต์วันนั้นนะเป็นพระคัมภีร์อยู่เล่มไหนข้อไหนนะครับวันนี้ก็ปรากฏในข้อที่1เปโตรบทที่1ข้อที่6ใช่ไหมครับ ผมก็ต้องเลือกรูปนี้มาทำไมว่าเลือกรูปนะครับดูเหมือนเป็นผู้ชายคนหนึ่งที่กำลังมานั่งอธิษฐานอยู่ที่โบสถ์ประมาณนั้นนะครับและดูที่แขนมีเขาเรียกมีรอยสักด้วยนะครับ โดยความรู้สึกของคนไทยนะครับรู้สึกว่าคนที่สักเนี่ยน่าจะเป็นพวกนักเลงหรือไม่ก็เข้าข่ายว่าอาจจะออกมาจากนู่นฮะพี่น้องเรือนจำประมาณนั้นนะครับ แต่อย่างไรก็ตามพี่น้องครับไม่ว่าเขาจะเป็นนักเลงไม่ว่าเขาจะเป็นผู้ต้องขังที่พ้นโทษออกจากเรือนจำก็ดีแต่เมื่อเขาเข้ามาอยู่ในครอบครัวพระเจ้าเราเป็นครอบครัวเดียวกันเป็นอวัยวะในพระกายเดียวกันพี่น้องครับบางครั้งก็อาจจะเจอปัญหานะครับในชีวิตพี่น้องครับการออกจากเรือนจำออกมาแล้วมาประกอบอาชีพมันไม่ใช่เรื่องง่ายหรือบางครั้งก็อาจจะมีการรังเกียจนะครับจากสังคมภายนอกนะครับก็เป็นเหตุให้บางคนที่ผมเคยสัมภาษณ์นะฮะคือผมเคยทำภารกิจเรือนจำมาก่อน เขาบอกว่าการที่เขากลับไปอยู่ในคุกเหมือนเดิมเพราะสังคมภายนอกไม่ต้อนรับเขา เขาเหมือนกับเขาพูดว่าผมชดใช้นะครับในความผิดหรือชดใช้หนี้กรรมประมาณนี้นะในคุกมาร่วมๆเนี่ย10 ปี นะกลับออกมาสังคมไม่ยอมรับนะไม่มีงานทำครอบครัวก็ไม่ยอมรับกลับไปในหมู่บ้านหลายคนก็รู้สึกรังเกียจสุดท้ายก็หา ทางกลับไปในคุกเหมือนเดิมคือทำผิดอีกเพื่อกลับไปอยู่ในคุกแหมพี่น้องฟังแล้วเศร้าใจนะครับ วันนี้เช่นเดียวกันพี่น้องครับ ไม่ว่าเราจะเป็นใครพี่น้องครับแต่เมื่อเราเข้ามาอยู่ในสังคมของคริสเตียนเข้ามาอยู่ในครอบครัวพระเจ้าเราเป็นพี่น้องในพระคริสต์วันนี้พี่น้องครับพระคัมภีร์บอกแล้วครับ1เปโตรบทที่1ข้อที่6บอกว่า ในความรอดนั้นท่านทั้งหลายชื่นชมยินดีถึงแม้ว่าเดี๋ยวนี้จำเป็นที่ท่านต้องทนทุกข์ทรมานชั่วขณะหนึ่งในการถูกทดลองต่างๆอย่างที่บอกไว้นะครับนี่ก็ส่วนหนึ่งที่อาจจะมีการทดลองเกิดขึ้นนะครับในการมีชีวิต ตัวเราเองหรือพี่น้องบางคนก็เช่นเดียวกันพี่น้องครับเราเองอาจจะต้องเข้าสู่การทดสอบจิตใจที่มาจากพระเจ้า นะเช่นบางคนก็อาจจะมีปัญหาเรื่องก็เรียกว่าสุขภาพร่างกาย นะบางคนเป็นมะเร็งบางคนเป็นเบาหวานบางคนเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตจะอย่างไรก็แต่พี่น้องครับอย่างที่บอกไว้ ถ้าพี่น้องเป็นคริสเตียนสิ่งหนึ่งที่อยากพี่น้องได้ตระหนักก็คือ เราต้องชื่นชมยินดีในความรอดที่เราได้รับจากพระเจ้าพี่น้องครับสภาพทางกายภาพหรือสภาพทางสังคมเราจะเป็นอย่างไรแล้วแต่พี่น้องอย่างที่บอกไว้พี่น้องต้องมองข้ามช็อตแล้วต้องมองไปที่นะฮะแผ่นดินสวรรค์ ว่าเราเองเป็นลูกของพระเจ้านะครับถ้าอย่างนี้ถ้าหากหนุนใจชายคนนี้นะสมมติสีบานต้องการหนุนใจนะครับสมาชิกคนนี้นะที่อดีตอาจจะเคยเป็นผู้ต้องขังและตอนนี้อาจจะมีการทดสอบจิตใจนะครับหางานไม่ได้สภาพโควิดก็มีปัญหาครอบครัวมีปัญหาแต่ขอบคุณพระเจ้าที่เห็นภาพนี้คืออะไรครับเขายังแสวงหาพระเจ้า น่าหนุนใจไหมครับ อย่างไรก็ตามพี่น้องครับแสวงหาพระเจ้า อธิษฐานขอการทรงนำขอการช่วยเหลือที่มาจากพระเจ้าและอย่าให้ความชื่นชมยินดีในองค์พระผู้เป็นเจ้านั้นออกไปจากชีวิตของเราพี่น้องครับอย่างไรก็ตามมองภาพที่ใหญ่ไปก่อนก็คือเราเป็นลูกของพระเจ้านะสักวันหนึ่งพระเยซูเสด็จกลับมารับเราทั้งหลายไปอยู่กับพระองค์เราต้องคิดภาพนี้ไว้ก่อนส่วนสถานการณ์ในโลกนี้มันจะย่ำแย่กันไหนก็ตามไม่เป็นไรพี่น้องครับอดทนไว้รอคอยนะการช่วยเหลือที่มาจากพระเจ้านะครับ มาดูอีกข้อหนึ่งนะครับก็อยู่ใน ปฏิทินใช่ไหมวันนี้วันที่21นะครับ วันนี้ผมก็เสิร์ชดูว่าผมจะใช้รูปไหนนะพระคัมภีร์ข้อไหนนะก็ขอการทรงนำที่มาจากพระเจ้าจริงๆแล้วถ้าเกิดพี่น้องเปิด Google ใช่ไหมครับก็จะมีรูปเยอะมากนะใช่ไหมครับแต่ ผมสะดุดตารูปนี้นะครับเป็นรูปเหมือนกับภรรยากำลังหนุนใจ แล้วลมใจ ชูใจนะครับสามีของเธอนะนี่ผมสมมุติขึ้นมาเองนะก็อาจจะเป็น พี่สาวหนุนใจน้องชายก็ได้ก็แล้วแต่พี่น้องครับแต่ผมรู้สึกว่าเป็นภาพที่ประทับใจนะครับไม่ใช่ว่าผู้ชายจะเข้มแข็งเสมอไปบางครั้งก็อ่อนกำลังเจอปัญหาอย่างเงี้ยสมมติเจอปัญหาในเรื่องธุรกิจมีปัญหานะในเรื่องครอบครัวนะครับฝ่ายผู้หญิงอาจจะเข้มแข็งกว่าถ้ามองภาพกลับไปที่พระคัมภีร์ก็ชัดเจนนะพี่น้องจำได้ไหมครับ วันที่พระเยซูฟื้นจากความตายนะวันอีสเตอร์ใช่ไหมครับพี่น้อง ผู้หญิงนะฮะสาวกผู้หญิงนะครับที่ไปที่ปากอุโมงค์ไม่ใช่ผู้ชายนะครับผู้ชายกลัวฮะไม่กล้าออกจากบ้านเลยฮะแต่ผู้หญิงกลุ่มผู้หญิงกลุ่มหนึ่งพี่น้องครับกล้าที่ออกไปที่อุโมงค์ที่ฝังพระศพพระเยซูพี่น้องคิดดูกัน ในภาพนี้ก็อาจจะเป็นเหมือนกัน นะผู้หญิงเข้มแข็งกว่าพี่น้องครับรู้สึกว่าฝ่ายจิตวิญญาณเนี่ยเติบโตกว่าเข้มแข็งกว่านะครับก็มีโอกาสที่จะหนุนใจนะครับเธอกำลังหนุนใจสามีของเธอก็เป็นไปได้นะครับพี่น้องครับดูด้วยกัน ใน2โครินธ์บทที่1ข้อที่4นะครับนะพระคัมภีร์2โครินธ์บทที่1ข้อที่4กล่าวว่า พระองค์ผู้ทรงชูใจเราในการทุกข์ยากทั้งสิ้นของเราทุกข์ยากทั้งสิ้นนะพระเจ้าชูใจเราได้นะครับเพื่อเราสามารถที่ชูใจคนเหล่านั้นที่มีความทุกข์ยากอย่างใดอย่างหนึ่งด้วยความชูใจซึ่งเราเองได้รับจากพระเจ้าแสดงว่าเราผ่านร้อนผ่านหนาวมาก่อนเรามีปัญหามาก่อน นะครับและเราได้มีโอกาสได้รับการชูใจที่มาจากพระเจ้ามีประสบการณ์กับพระเจ้านะ นั่นหมายความว่าผู้หญิงคนนี้หรือภรรยานะครับเขามีประสบการณ์กับพระเจ้านะครับและวันนี้เธอกำลังใช้ประสบการณ์ของเธอนะครับมาชูใจสามีของเธอประมาณนั้นนะครับวันนี้ก็อยากสนใจหลายๆครอบครัวเช่นเดียวกัน อาจจะเป็นสามีชูใจภรรยาหรือภรรยาชูใจสามีก็แล้วแต่อย่างไรก็ตามพี่น้องครับผมเชื่อว่าประสบการณ์ที่เราเองได้รับนะฮะจากพระเจ้าในเรื่องความทุกข์ยากลำบากที่เกิดขึ้นนะครับก็จะเป็นเหตุให้เราเป็นประโยชน์เป็นพระพรกับคนอื่นต่อไปเพราะฉะนั้นต้องขอบคุณพระเจ้านะสำหรับปัญหาที่เกิดขึ้นในแต่ละวันก็ขอพระเจ้านำเราพี่น้องครับในปัญหาต่างๆนั้นที่เราสามารถรับการชูใจที่มาจากพระองค์รับสติปัญญาที่มาจากพระเจ้าเพื่อเราเองจะเป็นประโยชน์เป็นพระพรนะครับเนี่ยนะครับเป็นพระพรอยู่แล้วหนุนใจชูใจซึ่งกันและกันในครอบครัวหรือพี่น้องสามารถชูใจหนุนใจซึ่งกันและกันนะครับในกลุ่มของเราเองในคริสตจักรของเรานะครับ สุดท้ายด้วยกันพี่น้องครับวันนี้นะฮะผมเองก็เลือกนะครับอีกรูปหนึ่งนะฮะจริงๆเป็นภาพสีนะครับผมก็ทำเป็นขาวดำซะ คือผมต้องการให้งานชิ้นนี้นะครับเป็นงานขาวดำนะครับในรูปภาพนะครับวันนี้เนี่ยนะฮะสิ่งที่ ผมนะเสิร์ชภาพนี้ก็นั่งดูแล้วก็ใคร่ครวญ ว่าจะใช้คัมภีร์ข้อไหนดีนะครับ ตกลงว่าได้ข้อนี้เลยพี่น้องครับโยชูวาบทที่1ข้อที่8ซึ่งเป็นข้อที่ผมยกตัวอย่างนะครับในการประกอบการหนุนใจท้าทายพี่น้องบ่อยมากพี่น้องครับวันนี้หัวข้อมันขึ้นว่าอ่านทุกคำภาวนาทั้งกลางวันและกลางคืน เห็นไหมพี่น้องอ่านทุกคำอยู่ในที่ไหนครับพี่น้องมัทธิวบทที่4ข้อที่4จำไหมครับจำได้ไหมครับพระเยซูตรัสว่ามนุษย์จะบำรุงชีวิตด้วยอาหารสิ่งเดียวก็หาไม่ได้แต่บำรุงด้วยพระวจนะทุกคำที่ออกมาจากพระโอษฐ์ของพระเจ้าก็เลยถึงพระคัมภีร์ทุกคำตั้งแต่คำแรกปฐมกาลจนถึงวิวรณ์คำสุดท้ายวันนี้ขอท้าทายพี่น้องทุกคนนะครับที่ฟังอยู่ถ้าพี่น้องเป็นคนหนึ่งที่อ่านไม่ครบทุกคำนะครับบางคนบอกอ่านพระคัมภีร์ครับอาจารย์ผมก็อ่านทุกวันเหมือนกันแต่ถามว่าอ่านทุกคำหรือเปล่านะหลายคนก็ตอบว่าไม่ได้อ่านทุกคำวันนี้หนุนใจพี่น้องครับลองอ่านทุกคำ ปีนี้ตั้งใจอ่านตั้งแต่คำแรกเลยนะครับอย่าตกแม้แต่สักขีดเดียวพี่น้องครับฟ้าและดินจะล่วงไปแต่ถ้อยคำพระเจ้าจะตกสักขีดเดียวก็ไม่ได้ ให้พระคัมภีร์ข้อนี้สำเร็จให้เราว่าเราสามารถอ่านพระคัมภีร์ทุกคำตั้งแต่คำแรกอย่างที่บอกไว้ปฐมกาลจนถึงคำสุดท้ายในพระธรรมวิวรณ์พี่น้องครับแล้วก็นำมาภาวนาทั้งกลางวันและกลางคืนสร้างวินัยเรื่องนี้ให้ได้พี่น้องครับวันนี้มาดูด้วยกันพี่น้องครับในโยชูวาบทที่1ข้อที่8กล่าวว่า อย่าให้หนังสือนะฮะธรรมบัญญัตินี้ห่างเหินมาจากปากของเจ้าเห็นไหมนั่นแสดงว่าใช้เวลาอยู่ตลอดเวลาพระคัมภีร์บอกแล้วครับจงตรึกตรองตามนั้นทั้งกลางวันและกลางคืน ผมขอบคุณพระเจ้าพี่น้องครับพระคัมภีร์ข้อนี้ก็สำเร็จในชีวิตผมเหมือนกันผมก็ตรึกตรองทั้งกลางวันและกลางคืนเดี๋ยวพี่น้องครับตื่นมาก็ต้องนั่งเปิดพระคำของพระเจ้าตรึกตรองด้วยว่าจะใช้พระคัมภีร์ข้อไหนตอนไหนนะครับที่จะเข้ามาสู่นะเป็นคำอธิษฐานประจำวันจะใช้พระคัมภีร์ข้อไหนตอนไหนที่จะทำเป็นข้อคิดหนุนใจจะใช้พระคัมภีร์ข้อไหนบ้างที่เนี่ยจะทำเป็นชิ้นงานต่างๆออกมาเพื่อหนุนจิตชูใจพี่น้องในแต่ละวันผมเองก็ต้องเนี่ยตรึกตรองตามนั้นทั้งกลางวันและกลางคืนเพื่อเจ้าจะได้ระวังที่จะกระทำตามข้อความที่เขียนไว้นั้นทุกประการเห็นไหม พระคำพระเจ้าหนุนใจว่าอะไรครับเพื่อที่เราทั้งหลายทุกคนจะอะไรครับ ให้ระวังนะครับที่จะกระทำตามเพราะฉะนั้นการที่เราอ่านพระคำพระเจ้าและมีความเข้าใจในการทรงนำพระวิญญาณบริสุทธิ์พี่น้องครับเราเองก็สามารถนำมาประยุกต์ใช้กับการดำเนินชีวิตในแต่ละวันพี่น้องครับทุกประการแล้วเจ้าจะมีความจำเริญเห็นไหมพี่น้องถ้าเราเชื่อฟังและปฏิบัติตามนะหลายคนอยากจะเติบโตฝ่ายวิญญาณหลายคนอยากจะรับการอวยพรที่มาจากพระเจ้านี่ฮะข้อนี้ครับ พระคัมภีร์บอกเลยครับเมื่อเราระวังที่กระทำตามข้อความที่เขียนไว้นั้นทุกประการนะแล้วเจ้าจะจำเริญนะฮะมีความจำเริญและเจ้าจะสำเร็จผลเป็นอย่างดีเอเมนพี่น้องเพราะฉะนั้นถ้าพี่น้องอยากให้มีทุกอย่างจำเริญขึ้นสำเร็จผลเป็นอย่างดีพี่น้องครับก็ทำตามที่พระเจ้าตรัสสั่งไว้เพราะนี่เป็นถ้อยคำของพระเจ้าในเมื่อพระเจ้าตรัสพี่น้องครับพระเจ้าการันตีพระเจ้ารับรองพี่น้องครับมนุษย์การันตีมนุษย์รับรองเราไม่ทราบพี่น้องครับวันนี้เขาพูดโอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้มะรืนนี้เขาอาจจะไม่โอเคก็เป็นไปได้แต่สำหรับพระเจ้าถ้าพระเจ้าบอกว่าแล้วเจ้าจะมีความจำเริญแล้วเจ้าจะสำเร็จผลเป็นอย่างดีผมก็เชื่อตามที่พระเจ้าได้ตรัสไว้วันนี้ก็อยากหนุนใจพี่น้องทุกคนผ่านรายการ Bible Today นะครับอย่างน้อยมีพระคำของพระเจ้ามาหนุนจิตชูใจซึ่งกันและกันอย่าลืมพี่น้องครับชูใจซึ่งกันและกันนะเมื่อเรามีประสบการณ์กับพระเจ้าเราเคยเจอความทุกข์ยาก เคยเจอความลำบากพี่น้องครับเก็บเกี่ยวประสบการณ์ตรงนั้นไว้เขาเรียกว่าอาบน้ำร้อนฝ่ายวิญญาณมาก่อนเมื่อเราเจอพี่น้องหลายๆคนมีปัญหาเราสามารถไปชูใจไปหนุนใจเขาได้นะครับและอย่าลืมพี่น้องครับตรึกตรองตามนั้นทั้งกลางวันและกลางคืนพี่น้องครับและพระเจ้าจะอวยพรให้ทุกอย่างจำเริญและเจ้าจะมีและเจ้าจะสำเร็จผลเป็นอย่างดีขอบคุณพระเจ้าผมเองก็ปรารถนาทั้งงานมูลนิธินะครับทั้งในงานของ Foundation อยากให้ทุกอย่างนั้นสำเร็จผลเป็นอย่างดีเพื่อถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าอีเป็นพี่น้องขอบคุณพระเจ้าครับเอาละครับพี่น้องครับกลับพบรายการ Bible Today ได้ใหม่ในตอนต่อไปครับพี่น้องพระเจ้าอวยพรครับสวัสดีครับ